วันนี้ขอเสิร์ฟความฟิน ความจิ้นกับสองหนุ่มคู่จิ้นสายวาย หยิ่น-วอร์ มาให้แฟนคลับได้กรี๊ดกันอีกครั้ง
ซ้ายข้าวหมูแดงขวาข้าวมันไก่หนึ่งสองสาม
อ้าว
วายผิด
วิมันจริงๆมันเลือกยากนะมันเป็นเมนูที่ผมแบบไม่ได้ชอบทั้งสองอย่างเลยมันรู้สึกที่เป็นกินได้เฉยๆซึ่งมันกินได้ทั้งคู่เลยมันจะเหมาะกับการกินตอนเช้านะมันจะเหมาะกับการกินตอนเช้านะแต่ก็ไม่ได้ผิดหรอกจริงๆชอบเหมือนกัน
อืม
อ้าวก็จะให้ถูกใช่ไหม
ก็คือชอบเหมือนกัน ชอบเหมือนกัน
ก็จะให้ถูกใช่ไหม
เส้นใหญ่ซ้ายเส้นเล็กขวาหนึ่งสองสาม นี่คือเส้นอะไรวะ
เส้นเล็ก
เส้นเล็ก
เส้นเล็กเส้นเล็กครับ
อ่ะเธอชอบเส้นเล็ก
ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่
เวลากินก๋วยเตี๋ยวคือต้องสังเกตเขาต้องสั่งเส้นเล็กตลอด
ใช่ไม่เคยสั่งเส้นใหญ่ครับใช่ไม่เคยสั่งเส้นใหญ่ครับ
ทำไมต้องเป็นเส้นเล็ก
นั่นน่ะสิผมกินแบบนี้มาแล้วรู้สึกว่าชอบมาตลอดจริงๆเส้นใหญ่ผมก็ชอบนะเป็นเส้นที่รองลงมาแต่ว่าไม่กล้ามั่นใจร้านอื่นถ้าเกิด
เออ
อ๋อมีร้านที่
สมมติเดินเข้าไปใหม่ปุ๊บก็จะไปแบบเส้นเล็กก่อนเลยถือว่าเป็นการ play safe กับตัวเองไง
อ๋ออุ้ยเราก็สังเกตดีเนอะ
ใช่ไม่เคยสั่งเส้นใหญ่ครับ
อ๋ออุ้ยเราก็สังเกตดีเนอะ
ใช่ครับใช่ครับ
ซ้ายหมาขวาแมวหนึ่งสองสาม แมว
ชอบจริงๆก็ชอบทั้งคู่แต่ว่าถ้าเกิดให้เลือกแบบถ้าจะอยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับ
เออ
หมามันมีความที่แบบ เล้าหรืออะ
ต้องการต้องการต้องการแมวก็จะแบบเชิดเชิด
<laughs> เออมันเป็นมันใช่แมวถ้าเกิดเราอยากเล่นก็ค่อยเข้าไปถ้าเกิด
แต่เขาอยากเล่นด้วยไหมก็อีกเรื่องหนึง
ก็อีกเรื่องหนึ่ง
และเขามีความเล้าหรือหรือว่าแบบเชิดเชิด
เขามีความเป็นเป็นแมวในตัวสูงใช่ใช่ใช่
อุ้ย เราก็เลยชอบ
ใช่
เราก็เลยชอบ ซ้ายรักขวาไม่รัก รักกันมากแค่ไหนอ่ะ
ก็เอาจริงๆก็มากนะแบบมากกว่า
มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน
อ่ะ
มันเข้ามาอย่างนี้ได้ไง
อะไรวะ อ้าวเดี๋ยวก่อนไอ้เวลาอึ้งเนี่ยคือคิดใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่
ผูกพันผูกพัน
ทีนี้พูดถึงความประทับใจซึ่งกันและกันหน่อย
ผมโชคดีที่ผมได้คู่ partner เป็นเขา
เออเนาะ
ใช่เพราะว่ามันทั้งแบบเรื่องทำงานเรื่องความสบายใจเรื่องเป็นเหมือนเป็นทุกอย่างเป็นเพื่อนก็ได้เป็น
ครับ เป็นน้อง
น้องเป็นพี่ก็ได้น่าแปลกใจมากที่บางความคิดอะผมก็ได้ได้เขาเป็นคน
ได้ไอเดียจากเขา
ช่วยใช่ได้ไอเดียจากเขาก็ขอบคุณมากครับ
ที่อยู่คู่กัน
ใช่ก็ขอบคุณมากครับที่เขาเขาแบบ
อาจเป็น เพราะเรา
อืม
<laughs> ไม่มีกันห้ามจ้ะ
ครับถือว่าโชคดีที่ได้เขาเป็น partner เพราะว่าผมก็เรียนรู้หลายๆอย่างมาจากเขามากเช่นกันเพราะว่าการที่เขามาอยู่ตรงนี้ผมแบบผมเริ่มจากศูนย์แล้วผมใหม่มากในขณะที่ผมมองเขาว่าเขาอะเคยอยู่ตรงนี้มาบ้างอะไรเงี้ยแล้วเขา
อืม
ถึงว่าจะไม่ค่อยเติบโตในตอนแรกแล้วค่อยมาเติบโตตอนนี้ก็แบบ ก็คือไม่ไม่มีการที่จะแบบเย่อหยิ่งขึ้นเป็นคนที่วางตัวแบบยังไงอย่างนั้นจะแบบ
อืม เนอะ
ถ้าเกิดเห็นทุกคนก็คือจะหวัดดีช่างพงช่างไฟอะไรต่างๆทำให้แบบว่าผมได้เรียนรู้แล้วว่าเอออย่างเงี้ยคือถูกต้องแบบยิ่งยิ่งสูงมันต้องยิ่งแบบทำตัวให้มันน่ารักเข้าไว้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ เพราะฉะนั้นแสดงความรักในสไตล์ของหยิ่น-วอร์หน่อยครับ
แสดงด้วยกำปั้น
ใช่ต่อย
หยิ่น-วอร์แสดงด้วยกำปั้น
แต่ยังไงอะ อย่างนี้เหรอโอ้ยเบาๆเอ้ยเอาแบบ slow motion
อยากฝากบอกอะไรกับคุณผู้ชมที่ดูอยู่บ้าง
ก็อยากจะฝากทุกคนนะครับที่ดูรายการอยู่ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่หรือว่าคนที่ เอ่อโดนผลกระทบกับอ่าโควิดก็อยากให้ทุกคนเข้มแข็งแล้วเราก็ อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนจริงๆครับทุกคนที่ประสบวิกฤตขอให้มันผ่านไปได้เร็วที่สุดแล้วกันครับ
เท่าที่มันจะเป็นได้เนาะแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยมันจะสำคัญที่สุดมากกว่าเรื่องของอื่นๆอะไรนะฮะต้องแบบว่าพกแอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเป็นสเปรย์หรือจะเป็นเจลล้างมืออะไรพกติดตัวไว้เลยสวมแมส
ใช่ครับ
เพื่อเพื่อที่ตัวเราจะไม่โดนผลกระทบแล้วแล้วก็ยังต้องป้องกันแต่แก่คนอื่นด้วยเช่นกันอะไรเงี้ยส่วนรวม